ในคณะสงฆ์ยังมีสงครามปากหอกเลย ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าอยู่ทั้งองค์ก็ยังทำได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นสังคมสงครามตลอดกาลนาน ผู้ดีที่สุด เก่งที่สุดก็ยังเหลือแต่หอกปาก จะหยาบจะทุจริตขนาดไหนเท่านั้นเอง เอาทีนี้มาเข้าประเด็นที่คุณถามมาว่า จะชนะเมื่อไหร่ อาตมาก็ตอบได้ว่าไม่รู้ แต่ว่าเราชนะอยู่เรื่อยๆนี่ ตั้งแต่รัฐมนตรีจักรภพยอมลาออก หน้า 15 สสฝ่ายรัฐบาลยอมถอนญัตติที่จะแก้รัฐธรรมนูญ รัฐบาลยอมให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทั้งๆที่ได้ปฏิเสธมาก่อน การปกป้องดินแดนที่เขาพระวิหารเอาไว้ ซึ่งเผยให้เห็นถึงอันตรายของระบบทักษิณหรือทุนสามานที่ล้างผลาญสมบัติของชาติได้ทุกอย่าง ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการตีแผ่เอาเชื้อมะเร็งร้ายออกมา ถ้าไม่มีประชาชนมาชุมนุมกัน ปัญหาต่างๆก็จะไม่ได้รับการแก้ไข ทั้งสสทั้งสภาก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แม้แต่ครม.รัฐบาลก็หมดสภาพสิ้นความชอบธรรมไปเรื่อยๆ เมื่อศาลปกครองให้ระงับข้อตกลงกับเขมรเอาไว้ก่อน และยังมีเรื่องที่กำลังเข้ารูปเข้ารอย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมอีกหลายอย่าง ที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนที่ออกมาชุมนุมร่วมกัน อาตมาดูนะว่าเราชนะอยู่เรื่อยๆ คนอื่นจะให้คะแนนหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราก็ล้มล้างสิ่งที่ไม่ดีกันไปเรื่อยๆ ทั้งในสังคม ทั้งในตัวเราเองด้วย นั่นคือการทำสงคราม ถ้าชนะได้ก็คือสามารถทำในสิ่งที่ไม่ดีนี่ให้มันหยุดได้เรื่อยๆ นั่นคือความชนะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นการชนะอย่างเด็ดขาด ตอนนี้ก็สะสมแต้มเก็บคะแนนชนะไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขาดของมันเอง โดยไม่ต้องเด็ด ดังนั้นต้องสู้กันด้วยยุทธศาสตร์ ยาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆ หมดๆ นั่นคือการชนะอย่างเด็ดขาดที่มันขาดได้โดยไม่ต้องเด็ด หน้า 16 ต่างคนต่างทำหน้าที่ บรรยายภาพ สงครามที่สู้กันด้วยความจริงเช่นนี้ เป็นสงครามอาริยะ แพ้ชนะกันด้วยความจริง เพราะฉะนั้นมันจะมีอารมณ์ มีความแค้น ความโกรธเคืองขึ้นมา ทุกคนจะต้องสังวร ระวัง ระงับอารมณ์ไว้ อย่าให้อารมณ์เดือดเกิด ผู้ใดที่ปฏิบัติอย่างนี้ได้คือคนเจริญ นี่คือการต่อสู้กันอย่างสันติ หน้า 17 สงครามอาริยะนั้นเป็นฉันใด ขณะนี้เรากำลังทำสงครามสังคม แต่เป็นสงครามสังคมอันสวยงามที่สุดเลย สวยงามจริงๆ เป็นสงครามที่เกิดในสังคมไทยที่สวยงามมาก เป็นวิวัฒน์พัฒนาขึ้นมาได้อีกขั้นหนึ่ง สังคมนั้นต้องมีสงครามอยู่เป็นธรรมชาติธรรมดา สงครามคืออะไร สงครามคือการต่อสู้กัน สังคมนี่มันจะเกิดสงครามอยู่ตลอดเวลา การต่อสู้แบบโลกีคือการต่อสู้แบบแย่งชิง ลาภ ยศ สรรเสริญ โลกียสุข แย่งกาม แย่งอำนาจ โดยจะทำให้ตนเองหรือตัวกูของกูนี่เป็นใหญ่ ให้มีอำนาจยิ่งใหญ่ เหมือนอย่างคนโบราณ อย่างเจงกิสข่าน อย่างฮิตเลอร์ หรือใครต่อใครที่ใช้อำนาจมาแต่โบราณดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ลึกซึ้งอะไรเลย และเขาทำกันได้สำเร็จมานาน แม้ทุกวันนี้ก็ยังใช้ เช่น อเมริกาที่ใช้อำนาจไปบุกรุกอิรัก โดยเอากองทัพเอาอาวุธไปทำลายเขา นี่ถ้าเผื่อว่าไม่ระมัดระวังกันจริงๆ หรือว่าไม่ฉลาดพอ นั่นคือการจุดชนวน เพื่อที่จะให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ นั่นคือวิธีบู๊ ซึ่งอาตมาเห็นว่าเป็นวิธีที่ล้าสมัยมาก เป็นสงครามชั้นต่ำ คนชั้นต่ำจะใช้อาวุธ คนชั้นต่ำก็จะใช้เรี่ยวแรงกัดกัน ต่อยกัน เตะกัน และก็จะใช้อาวุธนั่นเป็นคนชั้นต่ำ คนที่สูงขึ้นมาเป็นสงครามที่สู้กันด้วยปัญญา สงครามสู้ด้วยความรู้ ด้วยความจริง ความถูกต้อง ด้วยความสุจริต ใครสุจริตกว่ากัน ชนะ ใครทุจริต แพ้ ดีชนะ ถูกชนะ ชั่วแพ้ ผิดแพ้ ชั่วมากผิด ชั่วน้อยกว่ากัน แม้น้อยหนึ่ง แพ้ นี่คือคนชั้นสูง นี่คือคนเจริญ ในสังคมอย่างอินเดีย วัฒนธรรมของชาวอินเดียนี่ เวลาทะเลาะวิวาทกัน จะทำสงครามด้วยปาก เถียงกัน ต่อให้เอะอะเมอะเทิงขนาดไหน หน้า 18 แต่จะไม่ลงมือลงไม้หรอก ไม่เตะไม่ถีบ ไม่ทำร้ายอะไรกัน ใครไปอินเดียจะเห็น เป็นสงครามของคนเจริญ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เลิกรา สงครามคนเจริญไม่ลงมือลงไม้ ไม่รุนแรง ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว อย่างเก่งก็มีแต่ปากด่าทอกัน ภาษาในวิชาการเขาเรียกว่า ปากหอก ปากเป็นสื่อในการพูดจา ปากเป็นสื่อในการบอกความคิด บอกสาระ บอกเรื่องราว สื่อกันให้รู้ได้ดีที่สุด กรรมกริยาก็สื่อได้ แต่ยากกว่า ถ้าสื่อกันด้วยภาษา ด้วยคำพูด สื่อได้ชัดกว่า คนทั้งโลกจึงมีภาษากันเยอะแยะ แต่ละชาติ แต่ละประเทศก็มีภาษาของตน ภาษาจะเป็นสื่อที่ชัดเจน ภาษาจะเป็นสื่อที่บอกแจ้งความรู้ บอกแจ้งความจริง บอกแจ้งความต้องการให้ได้รู้กัน สงครามของคนผู้ดีอย่างเลวร้ายที่สุดคือสงครามแค่ภาษา ลงมือลงไม้ทำร้ายกันนั้นไม่มีแล้ว คราวนี้คณะประชาชนคนไทยที่กำลังรวมกันนี่ผนึกกันเพื่อจะทำสงคราม สงครามต่อสู้กันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงล้มล้างเอาอำนาจเดิมนั้นลงไป แต่ต่อสู้กันด้วยการสื่อสารออกมาทางภาษา อย่างเมื่อวานนี้ตอนเช้าเวลา 8:30 น.รายการนายกออกมาพูดนะพอพูดเสร็จทางแกนนำพันธมิตรก็เอามาพูดหักล้างต่อชกกันด้วยภาษาใครผิดใครถูกตรงไหนใครจริงใครเท็จโอ้โหเป็นสงครามคนเจริญมันก็สู้กันด้วยความจริงล้มล้างกันด้วยความเท็จความเท็จต้องแพ้ความจริงต้องชนะมาสู้กันอย่างนี้แหละ ตอนนี้ฝ่ายที่เท็จฝ่ายที่ทำไม่ถูกต้องก็กำลังทำกันด้วยกลวิธีทุจริตต่างๆ หนักเข้าเขาก็จะโกหกเขาก็จะหลอกลวงเขาจะยิ่งเท็จยิ่งขึ้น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  สักวันหนึ่งแพ้ชัดๆเพราะฉะนั้นในเวทีนี้เป็นเวทีที่จะใช้สงครามแค่ภาษาเข้าต่อสู้กันอย่างนี้แหละ พวกเราจึงต้องมาเป็นพลังมวลชนให้มากๆคนขึ้นเวทีถ้ามีมวลมากหน้า19มีผู้ดูเยอะ โอ้โห คนขึ้นเวทีนี่มันคึกคักนะมีกำลังใจมีไฟเกินร้อย แต่ถ้ามองออกไปแล้วไม่มีใครเลยไม่มีใครสนใจเลยคนแสดงบนเวทีนี่ก็จะแสดงไม่ค่อยออก นี่เป็นสัจธรรมพูดไปแล้วพวกเราก็คงจะเข้าใจดี เพราะฉะนั้นมารวมกันให้มากๆจริงๆแล้วในวิถีปฏิบัติสังคมสมัยใหม่พลังของมวลชนนี่แหละจะเป็นพลังของอธิปไตยคืออำนาจของมวลชนเป็นการแสดงถึงมติเป็นการแสดงถึงความจริงว่าความเห็นความร่วมมือของมวลชนจะชนะ สงครามที่สู้กันด้วยความจริงเช่นนี้เป็นสงครามอริยะและการสู้กันอย่างนี้เป็นการต่อสู้ของอริยชน แพ้ชนะกันด้วยความจริงเพราะฉะนั้นมันจะมีอารมณ์มีความแค้นความโกรธเคืองขึ้นมาทุกคนจะต้องสังวรระวังระงับอย่าให้อารมณ์ร้อนอารมณ์เดือดเกิด เพราะงั้นผู้ใดที่ปฏิบัติอย่างนี้ก็คือคนเจริญสู้กันอย่างสันติเราห้ามคนไม่รู้ไม่ได้หรอก เราจะไปบังคับให้คนไม่รู้แล้วบังคับให้เขารู้เราทำไม่ได้ในสังคมคนรู้มันก็ต้องมีคนไม่รู้มันก็ต้องมีรู้ผิดก็ได้รู้ถูกก็ได้มันเป็นธรรมชาติมันเป็นของจริง คนนานาสารพัดเป็นแสนเป็นล้าน มันก็ต้องมีความรู้ที่แตกต่างกัน รู้ผิดก็มี รู้ถูกก็มี เป็นธรรมดา เมื่อคนมีความเห็นต่างกัน ย่อมเกิดขัดแย้งกัน ก็นั่นแหละ คือสงคราม ในโลกเกิดมาไม่มีสงครามมันไม่ได้หรอก ในโลกที่ไหน ระดับไหน เมื่อไหร่ ก็แล้วแต่ มันต้องมีความเห็นต่าง แต่เราอยู่ร่วมกันได้เป็นเอกภาพ อย่างพวกเรามาอยู่ร่วมกันที่นี่ มีความเห็นที่ตรงกันในจุดหนึ่ง แต่ก็มีความเห็นย่อยที่ต่างกันบ้างแน่นอน เอาล่ะ เรื่องใหญ่เราเห็นตรงกัน เรื่องย่อยเราเห็นแตกต่างกัน เป็นธรรมดา แต่เราก็รวมกันเป็นปึกแผ่นได้ ถ้ากิจใหญ่ใจความมันตรงกันแล้ว เรียกว่าทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นหรือว่ามีอุดมคติ มีจุดมุ่งหมายตรงกันแล้วเป็นหลักใหญ่ หน้า 20 ส่วนหลักย่อยก็ค่อยๆปรับกันไป แล้วอยู่กันอย่างกลมกลืน อย่างนี้แหละ เราเรียกว่าเป็นเอกภาพ เป็นสังคมกลุ่ม โดยทุกคนต้องเคารพความเห็นของแต่ละคน ความเห็นใหญ่ ความเห็นรอง ความเห็นปลีกย่อย ก็ว่ากันไปตามลำดับ เพราะงั้นคำว่า สังคมสงครามของสังคมผู้ดี สังคมอารยะชั้นสูงนั้น จะมีสงครามที่มีความขัดแย้งกันพอเหมาะ แม้ความสามัคคีก็ยังต้องมีความขัดแย้งอันพอเหมาะ ไม่มีความสามัคคีใดที่เห็นเหมือนกันหมด ไม่มี ความขัดแย้งทำให้เกิดความฉลาด ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดทั้งการพัฒนาหรือความเสื่อมก็ได้ ความขัดแย้งทำให้เกิดความเสื่อมก็ได้